เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ผมนาย Tanisorn Yangkham ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังน้ำเขียวพิทยาคม ขอนำเสนอสื่อนวัตกรรมดังต่อไปนี้ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมและ เอ ไอ วิชาภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น รหัส ส สามศูนย์สองสามหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ความเปลี่ยนแปลงของสังคม และเทคโนโลยีส่งผลต่อการดำเนินชีวิต และการจัดการเรียนรู้ต้องพัฒนารูปแบบ การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีสารสนเทศ ครูต้องออกแบบกิจกรรมให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง เพื่อเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เน้นให้ผู้เรียนคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และเชื่อมโยงความรู้กับสถานการณ์จริงเป้าหมายคือการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ในอนาคต การจัดการเรียนการสอนสอน ต้องมีการวางแผนที่ชัดเจน และเลือกใช้สื่ออย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ในการเรียนรู้ของผู้เรียนสื่อการเรียนรู้มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นความสนใจ และช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น การใช้ Active Learning ร่วมกับเทคโนโลยี เอ ไอ มีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยุคใหม่ ครูควรออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียนเน้นการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Active Learning คือ การเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนในกระบวนการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ และการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ความเข้าใจของครูในวิธีการนำ เอ ไอ มาใช้ในห้องเรียน หนึ่ง ข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี สอง ความท้าทายในการออกแบบติดตามการเรียนการสอนที่เหมาะสม ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่นำมาใช้ในครั้งนี้ได้แก่ ไลน์ Quizizz Suno เอ ไอ เกมบิงโก Canva ChatGPT ขั้นตอนการผลิต หนึ่ง ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้อ สาม จัดเตรียมนวัตกรรมและ เอ ไอ สี่ ประเมินความสอดคล้องและความเหมาะสม ห้า จัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง ชั่วโมงที่ หนึ่ง หนึ่ง ตั้งคำถามด้วย ไลน์ สอง ทดสอบก่อนเรียนด้วยแอป Quizizz สาม เล่นเกมบิงโก สี่ สร้างบทเพลงด้วยแอป ChatGPT ชั่วโมงที่ สอง หนึ่ง แต่งทำนองเสียงร้องด้วยแอป Suno เอ ไอ สอง สร้างคอนเทนต์นำเสนอผ่านโซเชียลมีเดีย สาม ค้นคว้าหาข้อมูลด้วยแอป ChatGPT สี่ สร้างสรรค์ชิ้นงานอินโฟกราฟิกด้วยแอป Canva ครูตั้งคำถามชวนคิดที่โน้ตในไลน์กลุ่ม คำถาม เราจะทำอย่างไรที่จะต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ให้นักเรียนไปแสดงความเห็นในคำถามดังกล่าว ทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน ด้วยแอป Quizizz ที่ครูสร้างขึ้น ครูส่งลิงก์ลงในไลน์กลุ่ม นักเรียนกดลิงก์เข้าไปทำแบบทดสอบ เป็นแบบเรียลไทม์ แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเท่าๆกัน ครูแจกกระดาษเปล่าให้กลุ่มละแผ่น ให้แต่ละกลุ่มพับกระดาษเป็นเก้าช่องเท่าๆกัน ดู เอ็ม วี เพลงโอ้ละน้อของคุณก้องห้วยไร่ แล้วเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นไปใส่ลงในเก้าช่อง เล่นเกมบิงโก สร้างบทเพลงหรือเนื้อเพลงด้วยแอป Chat จี พี ที พร้อมขัดเกลาข้อความให้สละสลวย ชั่วโมงที่สอง นำเนื้อเพลงหรือบทเพลงมาสร้างเป็นทำนองและเสียงร้องด้วยแอป Suno เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น TikTok Facebook Instagram YouTube แล้วโหลดผลงานส่งลงไปในไลน์กลุ่ม สืบค้นข้อมูลด้วย Chat จี พี ที ในหัวข้อความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่น และประเภทของภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างสรรค์ชิ้นงานอินโฟกราฟิกแล้วนำส่งเข้าในไลน์กลุ่ม ประชุม พี แอล ซี เพื่อประเมินสื่อนวัตกรรม บรรยากาศในห้องเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สรุปผลการประเมินประสิทธิภาพของรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยใช้นวัตกรรมและ เอ ไอ เท่ากับ แปดสิบห้าจุดหกสามทับแปดสิบสามจุดหกสาม สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด แปดสิบทับแปดสิบ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ